สวัสดีค่ะ วันนี้มีราคาแพ็กเกจของโรงแรมกักตัวสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนแล้ว ซึ่งก็จะต้องกักตัวที่ไทย 1 วันมาฝากกันค่ะ อย่างที่ทราบกันนะคะว่าประเทศไทยกลับมาเปิดประเทศอีกครั้งสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนเต็มรูปแบบโดยไม่มีการกักตัวตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2564 ค่ะ ถึงแม้จะไม่มีการกักตัวนะคะ แต่ว่าผู้เดินทางเนี่ยจะต้องตรวจโควิดนะคะแบบ RT-PCR เมื่อมาถึง และจะต้องรอผลการตรวจที่โรงแรม 1 คืนค่ะ หรือจนกว่าจะได้รับทราบผลตรวจนะคะ โดยระหว่างรอเนี่ยจะต้องไม่สามารถเดินทางออกนอกโรงแรมได้ค่ะ โดยวันนี้นะคะก็จะเป็นแพ็กเกจสำหรับ 1 วัน ซึ่งก็จะมีหลากหลายโรงแรมเลยค่ะ โดยแพ็กเกจก็จะรวมห้องพัก 1 คืน 2 วัน ผลการทดสอบโควิด 1 ครั้ง รถรับส่งจากสนามบินไปโรงแรม ในส่วนของอาหารก็ขึ้นอยู่กับโรงแรมที่เราจองค่ะ โดยผู้เดินทางนะคะจะต้องพำนักอยู่ในพื้นที่ทั้ง 46 ประเทศที่รัฐบาลกำหนด ติดต่อกันไม่น้อยกว่า 21 วันค่ะ โดยรายชื่อนะคะก็จะมีดังนี้ค่ะ นะคะก็จะเป็นประเทศทั้งหมดที่รัฐบาลประกาศนะคะ โรงแรมแรกนะคะจะเป็นโรงแรมอมาเรียนสุวรรณภูมินะคะ ซึ่งก็จะมีราคาแพ็กเกจตามนี้ค่ะ ประมาณ 6,900 บาทต่อ 1 คนค่ะ โดยทุกโรงแรมนะคะเขาก็จะมี Standard Room แล้วก็มีลักษณะห้องของแต่ละประเภท ซึ่งก็ราคาแตกต่างกันนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ นะคะก็จะเป็นโรงแรมพักพลาซ่ากรุงเทพซอย 18 ค่ะ ซึ่งก็จะราคาประมาณ 4,700 บาทต่อ 1 คนนะคะ ซึ่งก็ถ้าเกิดเราไปหลายคนนะคะ เราก็สามารถที่จะอยู่ 2 คนได้ แล้วก็บุคคลที่2เนี่ยก็จะเพิ่มที่ราคาแตกต่างกันไปค่ะ โรงแรมที่ 3 นะคะ จะเป็นโรงแรมเดอะเลกาซี่ค่ะ ซึ่งก็จะมีราคาอยู่ที่ 3,900 บาทค่ะ โดยจะอยู่ใกล้ๆเดอะมอลล์งามวงวานค่ะ โรงแรมที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นโรงแรมเมอร์เวนพิชอยู่แถวBTS เพลินจิตค่ะ โดยโรงแรมนี้นะคะก็อยู่ที่ประมาณ 6,300 บาทต่อ 1 คนค่ะ ต่อไปเป็นโรงแรมซีเต้าสุขุมวิท 11 นะคะ ก็จะอยู่แถว BTS นานาค่ะ ก็จะค่าโรงแรมนะคะประมาณ 4,599 บาทต่อ 1 คนค่ะ ต่อมาเป็นโรงแรมลังคาสเตอร์กรุงเทพนะคะ ก็จะราคาอยู่ที่ 6,100 บาทต่อ 1 คนค่ะ ต่อมาเป็นโรงแรมเมอร์เวนพิชสุขุมวิท 15 นะคะ ก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 6,000 บาทต่อคน แล้วก็อยู่ใกล้ๆรถไฟฟ้าใต้ดินด้วยค่ะ โรงแรมเกรซนะคะ ก็จะอยู่ที่BTS นานาค่ะ ก็จะราคาประมาณ 3,900 บาทค่ะ โรงแรมแกรนด์ริชมอนด์นะคะ อยู่แถวนนทบุรีค่ะ ราคาจะตก 3,900 บาทค่ะ โรงแรม Heritage Inn Express กรุงเทพสุขุมวิท 11 ค่ะ ราคา 4,700 บาทต่อคนค่ะ โรงแรม 23 นะคะ ก็จะอยู่แถว BTS อโศกค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 4,200 บาทค่ะ โรงแรมเกรซแลนด์นะคะ ก็ราคาประมาณ 4,900 บาทค่ะ โรงแรมซีตันสุขุมวิท 13 ค่ะ 4,200 บาท โรงแรม The Idol Residence นะคะ อยู่แถวคลองหลวงค่ะ ก็ราคาประมาณ 5,200 บาท โรงแรมลอฟสุขุมวิท 11 นะคะ 6,500 บาทค่ะ โรงแรมคาซาวิมายาริเวอร์ไซด์นะคะ อยู่แถวถนนข้าวสารราคา 6,500 บาทค่ะ โรงแรมเดอะสลิวสุขุมวิท 57 นะคะ อยู่แถวทองหล่อ 5,300 บาทค่ะ โรงแรม Royal President นะคะ 4,900 บาทค่ะ อยู่สุขุมวิท 15 โรงแรมสยามแมนดารีนานะคะ อยู่แถวสุวรรณภูมิค่ะ 6,000 ต่อคนค่ะ โรงแรมโซลิแทร์แบงคอกนะคะ สุขุมวิท 11 5,900 บาทค่ะ โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์สุขุมวิท 55 นะคะ 6,890 บาท โรงแรมอาเต้นะคะ อยู่ที่ BTS อโศก 5,900 บาทค่ะ โรงแรมเซ็นเตอร์พอยต์สีลมนะคะ 6,500 บาทค่ะ โรงแรมวิลล่าเดอะข้าวสารนะคะ 4,700 บาท โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์เทอร์มินอล 21 นะคะ 6,800 บาทค่ะ นอกจากนี้ก็มีอีกหลายโรงแรมเลยนะคะที่เข้าร่วม สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ Thai on Tour ได้เลยนะคะ ขอบคุณข้อมูลทั้งหมดนะคะ จากเว็บไซต์ Thai on Tour ค่ะ